โคกหนองนาพอชอ เดินตามรอยพ่อยินดีต้อนรับโอ้โห วันนี้ วันนี้เราได้มาเยี่ยมชมสวน ของโยม สำนวนคำด้วงเนาะ
ครับ
อ่าโยมสำนวนคำด้วงที่ที่ไหนนี่ตรงนี้สถานที่ตรงไหน
พิกัดอยู่ที่บ้านหนองแค่ตำบลกล้วยกว้างบ้านหนองแค่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลกล้วยกว้างอำเภอห้วยทับทัน
จังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษโอ้นี่
เดินตาม
ชื่อชื่อชื่อเราอ่านว่าไงนั่นนี่
เดินตามรอยพ่อ
เดี๋ยว
เดินตามรอยเท้าพ่อนี่แหละ
โอ้มีเลขเก้าด้วยใช่ไหมเก้า
เก้า
เก้าเดินตามรอยพ่อโอ้โคกหนองนาพช
เก้าเดินตามรอยพ่อ พัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนใช่ไหม โอ้โหอันนี้วันนี้เรามามา มามาเยี่ยมชมสวนหลังจากที่ครั้งก่อนนู้นก่อนที่ เคยมาเยี่ยมตอนที่สระนี้ยังไม่ขุดนะ
อย่าง
มาเยี่ยมครั้งหนึ่งแล้ว
นี่ยังไม่ถึงปี
เนาะโอ้ยังไม่ถึงปีตอนนั้นตมามาตอน
เขาเรียกว่าโคกหนองนา
ตอนนั้นพระอาจารย์มาปีไหน
ปี
มาปีไหนนานแล้วเนาะ
มาตอนนั้นมาเมืองไทยปีตอนกฐิน ปีหกห้า ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีหกห้า ช่วงกฐินปีหกห้าแวะมา แล้วก็ช่วงติดโควิดที่มาได้นานที่สุดเลยก็คือช่วงที่โควิดแล้ว กลับไม่ได้บินกลับไม่ได้ก็อยู่สี่เดือนเต็มๆก็เนี่ยมาดูตั้งแต่เขา ขุดสระนู่นเริ่มต้นเลยตั้งแต่ยังไม่มีไม่มีอะไรเลยตรงนั้นอ่ะ
ต้นไม้ ต้นไม้ที่พระอาจารย์
เออ
เอามาปลูกไว้ <laughs> ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
เออ มาดูมาดูผลผลิตอ๋ออันนี้เลยเราจะดูไปทางนี้เนาะ
ตามตาม
ไปดูตามตามตามป่าให้โยมโยมสำนวนได้อธิบายว่ามีอะไรบ้างอันนี้กี่เม็ดเนี่ย
สามเมตร
สามเม็ดดูบนไม่ลึกแต่ก็ลึกเนาะ อันนี้น้ำ
ตัวนี้เจ็ดเมตรเนี่ย
น้ำมันขึ้นเองน้ำผุดขึ้นเองหรือว่าน้ำบาดาล
น้ำเติม
เติมจากบาดาล
นั้นพ่อน่าเติม
มันเป็นน้ำกร่อยไหม
มัน
มันกร่อยไหม
ไม่ก่อยไม่ก่อยเพราะว่ามันมาบำบัดนะ
อ๋อมันตอนพักตรงนี้
มาพักก่อนมาพัก
บำพัก
ถ้ามันถ้ามันเพียวๆแล้วก็ปกกร่อยแน่นอนใช่ไหม บาดาลนี้ขุดกี่เมตรโยม
สามสิบห้าเมตร
สามห้าเมตรโอ้ กี่บอกี่บอ
นี่ อันนี้เจ็ดเมตรนะอาจารย์
อู้เจ็ดเมตรเลยนะ
รถแมคโครลงไปข้างล่างไม่ค่อย
ลงข้างล่างอ๋อก็คือทำเป็นชั้น คือทำเป็นแอ่งกระทะแล้วก็ลงไปตรงกลางอีก
สะดือสะดือ
มันเป็นตะพักตะพัก
สะดือเขาเรียกว่าสะดือ
เออ
เขาเรียกสะดือนะ
ข้างล่างมันเขาเรียกสะดือธนาคารน้ำ
เออสะดือตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นอันนี้อันนี้ก็เติมเหมือนกันเอามาเติมอ๋อ
เออ เพราะว่าน้ำจะอยู่ระดับนี้ตลอด
โอ้
ไม่มีแห้ง
มันมีแห้งอยู่นี่เลย
มันไม่มีท่วมถ้าถ้าเกินนี้มันจะระบายออกไปเอง
อ๋อ โอ้นี่ อันนี้อันนี้กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว่า
กล้วยน้ำว้าโอ้
น้ำว่าเจ๊นี่ ยังไม่ถึงปีนั่น
อืม
เพราะว่าคนเดือนเดือนอะไรนะตูลืมเราลืม หลังปีใหม่ปีที่แล้วนี่นะ
เนาะ
โอ้ควบควบควบปีพอดี
บวบพอดี
แต่ต้นไม้ที่ปลูกยังไม่ถึงปี
อ๋อ อันนี้บวบนี้บวบธรรมชาติไหม
โอ้ยไม่รู้ผมได้พันธุ์อะไรมาจากโน่นแหละที่มหาพาไปโน่นแหละ
ปล่อย อ๋อตอนนั้น
เลยได้มา ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆอันนี้แหละที่ผมว่า
โอ้โหนี่ อันนี้โพน
ผมว่าจะ
โพนธรรมชาติเดิมเลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขุดขึ้น เอาทำเป็นภูเขา
นั่นแหละผมจะทำเป็นห้องใต้ดินที่ผมว่า
อ๋อทำเป็นห้องใต้ดินตรงนี้เราจะตั้งเป็น เอ่อพระพุทธรูปประจำวันเสาร์นาคปรก
ข้างล่างไว้
ข้างล่างไว้พิจารณา
ไว้พิจารณา
พิจารณาธรรม
ครับ
โอ้โมทนาสาธุนี่ โอ้โหตรงนี้น้ำชอบน้ำเลย
ฝึกวิชาอะไรฝึกเจ้าที่ด้วย
ฝึกฝึกวิชา
เป็นพระอาจารย์เจ้าที่ด้วย
ไม่ธรรมดาแล้วนี่นี่ อันนี้คือกล้วยน้ำว้า
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเนี่ยที่ที่ยุโรปที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ เพราะอะไร มันไปไม่ถึง
อืม
ไปไม่ถึงคนคนคนที่จะ คนที่จะซื้อมันต้องสั่งก่อนมันไม่มีหายาก
อืม
นี่หมารู้ไหมว่าเป็นต้นอะไร
หายาก อ๋ออันนี้ ไอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะของแขกมะตูมแขก
แค่
มะตูมมะตูมแขกนะ
แค่นา
แคนาอ๋อแคนา
มาต้มแขกมันก็ใบแบบนี้แหละ
เออคล้ายๆกันแต่นี่แคนาเนาะ
แค่นา
อ๋อแคนาสวยเหมือนกันนะถึงปียัง ไม่ถึงอ๋อ
ยังผมปลูกเม็ดนั่นนี่
เม็ดเหรอ
เม็ดมีคนเอามาฝาก
โอ้โห
แคนาเอาไปทำอะไรได้บ้างตาดวน
โอ้ไม่ธรรมดา แคนา
มัน มันกินดอกได้
จิ้มน้ำพริกบ่ เอาดอก
จิ้มน้ำ
กินดอก
จิ้มน้ำพริกบ่
พริกลวกกินจิ้มน้ำพริก
ยอดได้ไหมแต่คนไม่ค่อยกินเขาชอบกินแต่
ได้ได้ ขมๆนะ
ดอกมัน โอ้
ดอกมันเป็นสีอะไร
สีขาว
ดอกสี
เหมือนกันกับดอกแคบ้านเรานะนะ
นั่นแหละมันมันมีหลายพันธุ์มันจะมีสีม่วงสีขาว
อ๋อ
นี่ไงต้นต้นสูง
อ๋อ
ไหน
นี่ไง ปลูกพร้อมกันมาจากนี้ประตูนี่
ต้นอะไร โอ้
มาดูแซลมอน นี่มาดู
อันนี้อันนี้ต้นอะไรนี่
โอ้ยลืมชื่อเนาะ
ช่วยได้เว้ย
เออเรามันสุกไหมดูดิ
เออเดี๋ยวแก่แล้ว เดี๋ยวแก่แล้วจะเอาไป
แบก
มังเมามาเมามะมะมะเมา
เออแบกแบกแบกเลย อ๋อเมา
มะเมายักษ์
โอ้
อันนี้ต้น
อันนี้ต้นมันปลา
มันปลา
อันนี้ต้น
มะแซว
โอ้มาแซว
มะแซวมะแซว
มาแซวหายาก
อ๋อที่ต้นมันใหญ่ๆแล้วมันอันนั้นนะนะ
หายากแล้วนี่
อ่าลูกมะแซวมะแซว
ลูกมันโอ้
อ๋อ
เขากินส้มเขาดอง
ขายดีใช่ใช่ไปดองไปดองได้อะไรได้
นานไหมกว่ามันจะโตอ่ะตาดวนกว่าจะได้กินอ่ะ
คนชอบมาก
เอาก็ยกปีหน้ามันก็ออกลูกแล้ว
<laughs>
ปีหน้าได้ได้ได้แน่นอนปีหน้าถ้าขนาดนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวขนาดนี้เดี๋ยวขึ้น
ก็นี่แหละเอาที่มหาพาไปเอามาจากอะไรนะเสียดุลพาไปนั่นนะหมา
เออไปเอาที่ที่ที่พระอาจารย์พาไปเอาที่นิยโสธร
ไม่ใช่นี่เอามาจากนี่นะ
อืม ตรงไหน
น้ำเกี้ยงหรืออะไรไปทางนี้ที่ไปกันมาลัก
อ๋ออ๋อ ไปที่ไปผ่านผ่านตรง รัตนะ ศรีรัตน์ศรีรัตน์ก่อนถึง ไอ้กันทรลมกันทรลักษ์
จะได้หมากมาด้วย
เออ
อันนั้นซามอน
ฮะ
ไทยซามอน
ไผ่ซาแซลมอนอ๋อ
ไทย ซามอน
รุ่นใหม่โอ้โหสานี้ตรงนี้เลี้ยงอะไร
ปลาธรรมชาติ
มีอะไรลงไปแล้ว
ปลาปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่หน้าฝนเลย
อ๋อเราไม่เคยมาดูสระ
ผมไม่ปล่อยปลาเพราะว่า
ผ่านผ่านมาแล้วฤดูฝนหนึ่ง
เราไม่เคยมาดูสระนี้เนาะ
โอ้สานี้สานี้ดูดูดูธรรมชาติดีนะสาน้นมันดูเหมือนแบบเติมน้ำน้ำมันแปลกอันนี้
อืม
มันก็เติม
สานี้คือ
มันก็เติมมาด้วยกัน
เติมแต่ว่าเออดีแต่มันดูเออ
มันมันมันจะเสมอกันเลยเพราะผม
อ๋อมันจะเท่ากันเลยมันไปถึงกันหมดเลย
ฝังท่อไว้ไงเขาเขา
ฝังท่อไว้ถึงกันอันนี้กี่เมตรอันนี้ลึกกี่เมตรความลึก
สองเมตรห้าสิบสองเมตรครึ่ง
โอ้
เพราะว่าผมเชื่อมท่อไว้
ถึงกันเลย
ถึงกัน
อันนี้กี่ไร่ทั้งหมดฝั่งนี้ สระทั้งหมด
ไร่หนึ่งงาน
ไร่ในงานก็คือมีกี่บ่อ บ่อใหญ่
บ่อใหญ่แล้วคลองไส้ไก่เขาเรียกคลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่อ่าแล้วอันนี้บ่อพักเลยไง
อันนี้ มันเศษเหลือเลยผม
อนาคต
อ๋อทำไปเลย
ทำไปเลย
อ๋อ
อนาคตจะทำเงินได้เท่าไหร่
แล้วแล้วดินตัวนี้เอาไปไหน
นี่ไง
ดินที่ขุดจากนี้ไป
มาเป็นโคก
หมดเลยไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้น
ไม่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 โยกย้าย
อยู่นี่หมดเลย อ๋อโอเค ดีดีดี
ไม่น่ารุ่งเลย
สาธุ โอ้ทางนี้ก็มี
ทำไมไม่ทำนาน
โอ้ยเข้าสู่โลก